ชื่อจิรัตธรนะครับ ชื่อเล่นชื่อป้องครับ ตอนนี้อายุ 31 ปีครับ เห็นเคสรีวิวของเกษาเนี่ยหลายเคสก็คือปลูกผมแน่นมาก มีเทคนิคที่เรียกว่า NNN นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของเกษาคลินิก แผลที่ทำมาเนี่ยไม่เกิน 3 วันนะครับ หลังจากนั้นแผลดีขึ้นเร็วมาก การฟื้นตัวเร็วมาก ชื่อจิรัตธรนะครับ ชื่อเล่นชื่อป้องครับ ตอนนี้อายุ 31 ปีครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนครับผม มีปัญหาผมตั้งแต่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีปัญหาผมศีรษะล้านนะครับ เป็นรูปตัว M ทำให้เสียความมั่นใจไปพอสมควรนะครับ หาวิธีศึกษาอยู่นานนะครับ ว่าจะทำยังไง ลองทานยาก็แล้วนะครับ สุดท้ายก็มาจบที่การปลูกผมที่เกษาคลินิกครับ เรื่องของความมั่นใจครับ เพราะว่าหลายครั้งที่เราต้องไปพบปะลูกค้านะครับ ในการทำงานต่างๆ ก็จะส่งผลต่อบุคลิกนะครับ บางครั้งทำให้เราไม่มั่นใจเวลาที่จะพูดคุยกับลูกค้านะครับ รู้จักเกษาผ่านช่องทาง Facebook ครับ เห็นเคสรีวิวของเกษาเนี่ยหลายเคสก็คือปลูกผมแน่นมาก แล้วก็มีเทคนิคที่เรียกว่า NNN นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของเกษาคลินิก แต่ว่าที่เนี่ยปลูกได้แน่นมากถึง 60 กราฟเลย หลังจากปลูกมา 2 อาทิตย์แล้วเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดว่ากราฟเนี่ยที่ปลูกมาเนี่ยแน่นนะครับ NNN ครับผม NNN เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่กราฟผมจะแน่นกว่าเทคนิคทั่วไปนะครับผม ตอนนี้ปลูกมา 2 สัปดาห์แล้วครับผม วันนี้คุณหมอนัดมาเช็คอาการครับ หลังจากที่ปลูกไป 2 สัปดาห์นะครับ ก็ไม่มีอาการข้างเคียงใด ๆนะครับ ก็แผลดี วันนี้แกะสะเก็ดครับผม ไม่เจ็บเลยครับ ตอนแกะสะเก็ดเหมือนเราทำสปาเลยครับ ก็คือสบายมากครับ สบายๆ พยาบาลดูแลดีมากครับ บอกว่าดูแลคนไข้ดีมาก ก็คือคุณหมอมือเบาพยาบาลดูแลดีนะครับ แผลที่ทำมาเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณไม่เกิน 3 วันนะครับ แผลดีขึ้นเร็วมาก การฟื้นตัวเร็วมากนะครับ ถ้าไปตัดผมที่ร้านทำผมก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ ภายใน 2 สัปดาห์ครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะครับ เราอาจจะขาดความมั่นใจนะครับ ก็เกษาคลินิกครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็ที่นี่มีทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลมืออาชีพนะครับ ที่พร้อมจะดูแลลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับผมเก็บไว้ในใจเลยครับ ที่หนึ่งในใจเลยครับ เกษาคลินิกครับ